สบายดีทุกคนมือวนีแวสซิาพาทุกคนไปเบิ่งการเฮ็ดข้าวต้มบุญฮอข้าวบุญฮอข้าวประดับประดิมบุญฮอข้าวสลากบุญเดินซิปเนาะอันโตคลิปก่อนนะบุญเดินเก้าตอนนี้เฮ็ดบ,บุญเดินซิปเนาะเนื่องจากว่าเราบ่มีคนจับกล้องให้ก็เลยแบบเอาถาตั้งกล้องน้อยมาจับตอนนี้เขาไปดับไฟก่อนเนาะเพราะว่าน้องเราไปเอาใบาตองอยู่ ขาสีด e, ่งไฟทาหนึ่งข้าทาข้าวเช็ดข้าต้มพัดไว้ลงส่บาตน้อยๆน้อยๆนะฮะนะฮกอันนี้บรรยากาศกับแบบฝนกระตกแน่นาะฝนตกหากระเศร้าเปิดไฟก่อนเนาะเพราะมันมืดเพื่อนโคกอ่ะโคกนีน่นาะอันนี้คือเพื่อนที่เขาอยู่ตะกาวตอนนี้เขาิ ดังไฟก่อนท่านกับท่านเปียกอะไรอย่างนี้เขาบอสิครั้งว่าเนื้ออยูไว้เนาะโอ้วควันแหงกันว่าคือไฟไม่เฮือ เราเลีงนื้อข้าวทานแล้วโอ้ยคอนแหงอันเพิ่มเคยนึ่งข้าวอะไรเราม่มีเพิ่มไม่เคยนื่อข้าวแล้วเพราะวะ่านื่อข้าวกินปกติเนื้อข้าวสุกเป็นเต็มหอันนี้คือแมกกาเดามใส่ข้าวปานนี้ก่อน หลังจากน่งเข้าเรือะ้วเข้าก็ไปไปนอนท่านะเพราะว่าพ่อ,พอยังเดินพ่อเข้าสิสุกบรรยากาศฟลลินคือแบบอากาศดีแหงเนาะเข้าเข้าก็อายขึ้นเน่เลยเนาะแต่ว่าแต่ว่ามันยังบรุกบเนาะเขาก็สิหนึ่งต่อไปอีกประมาณสินาทีเนาะ อนนี้เราก็นึ่งข้าวซุกไปเริ่มอหนึ่งเนาะย่างมอหนึ่งเอาเสื้อมอหนึ่งกานี้ละมอหนึ่งเอาเสื้อน้ำเดียวละสองมอโอ้ยหลายกบบพิเศษเอออันนี้คือหน่อไม้ถงเนาะหน่อไม้เห็ดดองไว้กินย่ามแรงขมันสิเป็ดขมันสีวนอ๊าก่อน ตัวนี้ก็สิมาหนึ่งหนึ่งใบตองม,ตมัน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 แตะขามีหนึ่งมันแตกเนาะก็ต้องหนึ่งก่อนอะอนะไม่สซนฉันจะทำอันนี้คือคันมะเป่งอันนี้เนอะฉันน้อยคายไว้หน่อย หรือว่าเอาไว้ล่งวัดอันนี้ก็คือมากเอื้อมากอูมากอือ้อที่ปู้เองเนาะปู้ยุโซนยุนาอันนี้ก็ไปตองที่ข้าหนึ่งข้าสิีเห็ดข้าวต้มอันนี้กะทิกับน้ำตาลน,นี่ก็คือข้าวที่ข้าหนึ่งสุกแล้วเนาะก็ได้ข้าใส่กะทิแล้วก็ห่อเลย นึ่งไปต่อตอแหลเนะเดี๋ยวจะได้มัมมมนอะม,มาัางอันนี้คือเข้าเกมเซื้อสีอันนั้นเนาะมัเห็นอยู่คือจิบไปหางปิ่ก่อนเยี่ยมมือทำท่าเรียไ,ไห้เลยนะอันนี้ก็คือมา มาใหม่มที่หอใส่หอเข้า,าเพราะว่าเดือนนี้หอสี่หอสิบสิบหอคนคนหนึ่งสิบหอเราิาบไปใหญ่หเดี๋เเกียมกันตื่นเลยได้ข้าวหนึตื่นให้รไวใหตื่นมาบันเหกนไงตือนข้าดิสั่งกับคนเลย อันนี้ก็คือของที่เขาเกียมเนาะมีมาอันนีชอบโนไม้แล้วก็รมาสดามาสดาเออบ้านเขาเออเออมาสดามาสดาอันนี้เป็นมามะละกองมาเขือมามกึารายการมันมันเหลืองมันอิดรายการ แอปเปิ้ลแล้วก็มะงอกแล้วก็มะกะบกอันนี้คือมะกะบกเนาะใสตองแล้วห้องกระซีห้อ่อเนาะห้องห,อห,อหาแพ้มาเซ็จก่็เซื้อแพ้ได้ไหมให้เซ็จมือเสร็จ,รจ,ห,รจห,ห้องข้าวต้มกับห้องงามห้องนี้งามกันเบิ้งไปนั่นเดียวนะีน้ล้เนาะเพราะว่าห้องห้องทับก้นห้องข้าวต้มมีงาม หลังจากที่ไม่ได้ห่อข้าวต้มมาตั้ปีแล้วปีหนึ่งห่อแล้วปีหนึ่งซื้อเอาดิปีการนี่ก็ไม่ได้ห่อได้ซือ้อเอาห่อแต่เขากนะันเกี๋ยวนี้มีแต่ซื้อเอาแล้วดิสีมห่อ,อก,กันเลยห่อไม่ได้ไหมอะไรเลยคือสีขาวใช่ปะ 老外又。 si hò nó xe ba nó lại mình cũng có ngạc, là mình mình à uh, đem mình về lần là mình sẽ biệt ừ. đây là anh 1 ว่ไม่ได้นะฉันก็ห้องงานเลยนะแต่กาห้องขี้ร้ายก็ดีแหละเดี๋ยวนี้มันกับพัฒนาขึ้นแน่หลังจากไม่ได้หองหลายปีก็งานดยวยการบางครั้งนึ็กเคยหอ,องข้าวต้มไข่ต้องหองเปนะ็นยงอันนี้ห้องเข้าต้ม เขาต้องพักบอกลืมซิคุณไทยหองว่าเขาต้องพักชายบ้านนางขาบ้านเหลืองว่าเขาต้องพักซิอาซีก็บบบอกแสดงอ่าตีนี้มีสิทอิ่ไเ็แบบกสุด มันีเอามือน่อเริมค่อยชิมมือส่งแล้วก็ลกนีมนะครับค่อยค่อยมือส่งนนเจ้าใป่มตลาดนะเนี่ยกระสุอเรื่อนใส่บางงมันนอนอยู่เดี๋ยนี้เสรมันหากันอนที่ไดนคืออาไ้เยแพอมาแล้วมันจะรับนายจนอนซมาที่มันกระตือระดินซ่ไหนาลว่า nha bạn. Ông vô ngoài nó cái, mình ăn đàng đến. Nó còn cá tứt nữa. Trời o m t เฮาก็สิมาห่อข้าเนาะ ห่อข้าวซากเฮาสีใส่มักใหม่ที่ห้อเกี๊ยมไว้ใส่ให้มันครบน้ซีนปู่ป่าแบบหมักหมากใหม่ของข้าวของหวานก็มีกใส่ให้มันครบเลยอันนี้ห่อลองเบิ่งนําเพราะมันตัวนี้มันน้อยนไ้ี แ<ไ>ปดโมงนซาเคียวอันนี้กระต่นมาเห็ดผ้าเข้าแต่สาลนะอันนี้คือของที่เฮาห้องเพราะว่านี้ที่จริงมันหลายกว่านี้แต่มันมีครบทุกอย่างอันนี้คือเฮาเ,เห็ดเองดอกไม้แถวเฮ็ดอ่อันนี้คือของสกีมลงงไ่บาท